มันโง่อยู่แล้วนะครับนะแต่ FC เขาโง่กว่าอีกนะครับไอ้ปู่ก็ไล่ยาวไปเรื่อยเปื่อยนะครับนะไอ้ปู่คงสงสัยนะครับ <coughs> โง่ชิบหายนะครับนะโง่ชิบหายว่ะเนี่ยหากินกันอยู่อย่างนี้นะครับหากินกับคนโง่นะครับไอ้ปู่มันรู้นะครับถ้าหมายออกที่ไหนนะครับไอ้มุทีนี่นะครับไม่ไอ้ปู่นู่นนะครับไอ้มุทีนี่ นะครับไอ้มุทีมันรู้ถ้าหมายออกที่ไหนก็จับที่นั่นนะครับ มันรู้นะครับเนี่ยแต่มันก็คุยหลอกไอ้พวกนี้ไปกดได้มันนะครับมันก็เอากฎอะไรไม่รู้มันเขียนนั่นเองนะครับบอกว่าอ่านหนังสือกฎหมายกูไม่เคยได้ยินนะครับที่มันอ่านมานะครับที่มันอ่านมานั่นนะไม่เคยได้ยินเลยนั่นนะครับหนังสือนะครับก็บังคับนี่นะ เขาบอกว่าเดี๋ยวนะครับนี่นะมันโกหกเดี๋ยวมันเดินแน่มันเดินแน่นะครับไอ้หน้าหนูเนี่ยไอ้หน้าหนูมันเดินแน่นะ FC นะเดินแน่นะครับพรุ่งนี้มาฟังอีกนะ <laughs> นะครับนะพรุ่งนี้จะมาอ่านให้ฟังอีก นี่แหละครับมันก็เล่นกันอยู่อย่างนั้นนะครับ มันก็มีความสุขของเขาเราก็ไม่ว่านะครับนะครับแต่ละคนนะพิมพ์ลูกหัวใจไปมั่งอ่ะพิมพ์ตุ๊กตุนตุ๊กตาไปมั่งนะครับนะ ปวดหัว มีแอดมินด้วยนะครับช่องเขามีแอดมินด้วยนะครับไม่รู้จะไปบล็อกใครนะครับว่า อิ้วนะครับมีแต่พวกเดียวกันเนี่ย นะครับพูดอะไรขึ้นมาพิมพ์อะไรผิดนิดเดียวแม่งบล็อกเลยนะครับนะพิมพ์ไปพิมพ์มานะครับ นะมันไม่รู้มันด่าใครเป็นด่าใครนะครับบางทีบางคนนะครับบางคนมันอายุมากนะเขาตั้งใจจะมาด่าฝั่งเรานะครับ นะครับก็พิมพ์ไปโอ้ยพวกหน้าเหี้ยพวกนี้นะครับนะโดนบล็อกเลยนะครับบล็อกพวกกันเองนะครับ นะครับพิมพ์ไม่หมดนะครับบางทีมันนึกอะไรไม่ออกอ่ะนะครับก็เข้าไปดูเขาทุกวันทุกวันนะครับนะแล้วก็โดนบล็อกเฉยนะครับเหมือนอภิสิทธิ์นะครับว่า อภิสิทธิ์ก็โดนนะครับสนมชาบูบล็อกเฉยเลย นะครับสงสารจังนะครับนะว่า นะครับพวกจำเลยนะครับฝนตกขี้หมูไหลคนจันไรมาเจอกันนะครับนั่นแหละ นั่นแหละครับมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ สงสารตังนะครับคุณปาริสานะครับมันก็เผลอๆกันแบบนี้นะครับเนาะเห็นไหมไปถามมาพิสิทธิ์ดูสินะครับเป็นไหมนะครับไปถามนี่รสชาติในกระโถนน้ำหมากเป็นยังไงบ้างนะครับ นะครับนี่เมื่อก่อนให้เชียร์นะลุงมงคลนะบล็อกคนนี้เลยบล็อกคนนี้เลยค่ะนั่นก็รำคาญมากลุงมงคลบล็อกเลยบล็อกเลยถีบลงกระโถนเลยค่ะนี่นะครับ นะครับเดี๋ยวนี้นะครับเมื่อไม่กี่วันมานี้อภิสิทธิ์ก็โดนถีบลงกระโถนไปเองเลยนะครับเกลียดอะไรมุนทีที่สุดอ่ะมันแช่งยายสมควรนะครับเนอะก็ช่างเขาเถอะนะครับนะเขาได้รับคำสั่งมาจากนายหญิงของเขานะครับ ก็แช่งเขาไปก็ปล่อยเขาไปนะครับ นายหญิงอนุมัติเขาก็ทำได้ทุกอย่าง นะครับ อย่าบล็อกคอยเด้อนะครับไอ้เซไลออน พี่สิทธิ์เพื่อนเราอ่ะเดี๋ยวต้องรับขวัญนะครับนะครับต้องเรียกรับขวัญหน่อย <laughs> นะครับ นะครับเอานะครับจะ5จะ6 ทุ่มแล้วนะครับเนาะเอาชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับนะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ลุงมงคลก็จะขอลงก่อนนะครับดึกแล้วนะครับหาวงาบงาบแล้วนะครับนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราเจอกันใหม่นะครับเนาะ9 โมง9 โมงกว่าๆนะครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับจริงใจไม่จริงโจ้หัวใจ3ดวงนะครับเอ้าใครยังไม่ได้กดไลค์ให้โอกาสกดไลค์นะครับ <laughs> ว่า นี่นะครับแต่ฟังเรานะครับถึงมันจะมีคนดูน้อยแต่เราก็ภูมิใจกันนะครับเนาะเห็นไหมล่ะนั่งคุยกันแบบสนุกสนานนะครับแต่พวกเขาก็หลอกกันอย่างสนุกสนานเหมือนกันนะครับนะเขาก็หลอกนะครับหลอกกันสนุกสนานนะครับหลอกว่าน้าแต่เดี๋ยวสักวันน้าแต่จะโดนจับว่าซะน้าแต่จะโดนหมายว่าซะโน อิ้วนะครับก็ได้ใจเขานะครับนะได้ใจเขาว่าน้าแต่จะโดนจับน้าแต่จะโดนหมายอะไรกันสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับมันเป็นความสุขของเขานะครับเราไม่ว่านะครับเป็นความสุขของเขาเอาปล่อยเขาไป นะครับนั่นแหละนะครับปล่อยเข้าไปเขามีความสุขอย่างนั้นเขาชอบคำพูดอย่างนั้นนะครับ <coughs> ต่อพี่แพรวค่ะเอาไปที่พี่แพรวนะครับนะ นะต่อพี่แพรวนะครับแคตตี้พาลุยนะครับรู้กันนะครับนะสนมหมอยหอมมายินดีต้อนรับสู่นะครับค้านะครับแม่วิไลจะรอเด้อนะครับนะแม่วิไลวังมนธรรมวงศานะครับจุไลรัตน์นาขาม1659กิ้วกิ้วกิ้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวลุงมงคลจะขอลงก่อนนะครับเนาะนะครับสวัสดีครับ